สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ ช่วงนี้ มาหาอยู่หากินครับช่วงปิดร้านครับ เพื่อนๆก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับ เด้อรอรอก่อนครับตัดผมครับใจเย็นๆครับ ถ้าสู่ไปพร้อมกันครับ ตอนนี้ครับกำลังเฮ็ดเนื้อครับ เฮ็ดเหยื่อครับนี่ครับ นี่คือตัวนี้เป็น หัวใจอุ้ยหัวใจไก่ปะ
แม่น
หัวใจไก่ครับเอามาเป็นเหยื่อกุ้งครับ ที่เป็น ชิ้นน้อยๆครับ ตอนน้อยๆครับพอดีค่ำให้กุ้งกินครับ เนี่ยซอยแบบนี้ เคียงกับเคียงจำเป็นครับ
เสียงรถมากเสียงเปิดประตู
ฟังพุ้น นี่ครับ เห็ดซ้ำนี่ครับ แล้วใส่เบ็ดครับแล้ว ย้อนรอกุ้งครับ นี่ครับกับแม่น้ำครับ เป็นแม่น้ำเขื่อนลำมันสาดครับอยู่บ้านว่างไงครับ ห่างจากที่ผมมาประมาณสิบเจ็ดโลเนาะที่เนาะ
ประมาณ
ประมาณสิบเจ็ดโลครับไปครับกว่าสามสิบกว่าโลครับ แต่ว่าทางดีครับทางสะดวกสบายครับ นี่ครับ มาน้ำกันครับ คู่ทินครับ
สวัสดีครับผมกำลังแก้เบ็ดครับอยู่
เบียดโยงครับเบียดโยง ครับสร้างยุทธครับ น้องเมียครับน้องเมียกับคนไทยครับน้องต้นครับสร้างต้นอยู่ลานผมนะครับ
ครับผม
รอติดตามนะครับ ครับผมตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ พาขึ้นมาเล่นทั้งสันเคียนครับ ขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศงามๆทั้งสันเคียนครับ ครับท่านี้เป็นเป็นก้นเขื่อนครับท่านี้ เป็นก้นเขื่อนท่านี้ ท่านี้เป็นหลังเขื่อนครับ และท่านี้เป็นนาเขื่อนครับนี่ครับบรรยากาศครับสวยงามเลยครับ นี่ครับเป็นแม่น้ำลำมันสาดครับที่ ไทบ้านมาหาอยู่หากินนี่แหละครับเป็นแหล่งอาหารเลยครับนี่ครับ มีทุกป่าครับในนี่ครับ อุดมสมบูรณ์ดีครับ มีหอดกุ้งครับกุ้งกระไรกุ้งแม่น้ำ นี่ครับบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วใกล้จะลงแล้ว นี่ ครับผม ฟังทางนี้เป็นวังสามหมอครับ พ่อ ครับวังสามหมอครับฟังทางไหน ข้ามเขตมาทางนี้ครับ เป็นเขตอำเภอสามไส้จังหวัดกาฬสินธุ์ครับคือเป็นเขตแบ่งกันกันครับฝั่งทางนั้นเป็นสามไส้ ฝั่งทางนี้เป็นอุดรครับนี่ครับ ครับผมได้ได้ไม้แล้วครับเนี่ยครับ นั่งกันอยู่นี่ครับ ไม้ผมนั่งอยู่มุมนี้ครับ มาทำกันสี่คนครับเมื่อนี้รอติดตามครับรอติดตาม บรรยากาศดีครับ ครับผมเมื่อนี้ได้มาเจอครับ ช่องยูทูบอีกช่องหนึงครับหาอยู่หากิน
สวัสดีครับ ช่องคนชาววังหาอยู่หากินครับผม
ครับผมคนที่เขามารับชมช่องผมก็ฝากช่องของพี่เพื่อนนะครับติดตามมาน้ำกันครับ
ครับ ครับ
สุดยอดครับมาหากินพ่อกันครับมื้อนี้ครับ เคยสามหมอเพื่อนครับ สุดยอดครับสุดยอดครับรอติดตามครับ
เราติดตามผลงานขึ้นนี่ครับในการตกกุ้งแม่น้ำอ่างลำชาติอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีของเฮาบ่รู้ว่าสร้างตัดผมมันสิหมานบ่ได้มาตกกุ้งครั้งแรกของเพิ่น
ครับผมครับ
ส่วนตัวผมมันได้ทุกมือครับแต่ว่าถ่ายทำคลิปยากยากเพราะว่ามันผู้เดียว
ครับผม ครับ
มืดครับมันมืดแต่ว่ากล้องผมเต็มเลยล่ะแต่ว่าบ่มีเวลาถ่ายทำ
ครับผมครับ ครับผมครับ
โอเคครับผมรอติดตามผลงานในการตกกุ้งขึ้นนี่นะครับของบาร์เบอร์ช่างบาร์เบอร์เพิ่น
ครับผม ครับ
ให้เพิ่นบ้านมาแล้วกันครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ขอบคุณครับ รอติดตามครับ ไต่แต้มหนึ่งแล้วครับฝีมือคู่ทินครับโอ้สุดยอดครับแต้มแรกมาแล้วครับ
หนึ่งแต้มครับผมมาแล้วครับผม
รอตุนต่อไปครับ
ครับผม เต้นด้วยเลย
นี่เดาแล้วเออนี่ครับสดๆเลยครับ รอติดตามต่อไปครับ
ต้องไปปีนดิ
มือตึ๊บ
มาไผให้เขากินอยู่
ตัวบางตัวเขียนเขา ครับผมสำหรับมือนี้ครับ ได้แต้มเดียวครับมือนี้สามทุ่มครึ่งครับตอนนี้พากันกลับแล้วครับ เพราะว่ากุ้งบ่เขาครับมือนี้ เป็นบางมือครับ บางมือกับเขาบางมือกับบ่เขาครับ บุ้งหนวดครับ นะ อ้าหนวดยาวคาสวกครับพี่ยังยังเหลืออยู่พี่ หนวดกุ้งว่ามันงอโค้งหมด นี่ตัวนี้ก็จะไปป่นครับ ไปป่นกินซีคนนี่อิ่มอยู่ครับ <laughs> ใส่น้ำไม่หลายครับ สุดยอดครับ สำหรับคนที่มารับชมก็ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปนะครับ เด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ